สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาบินกัน แต่อย่างแรกขอสตาร์ทเครื่องบินก่อน เปิดนี้ด้วยละกัน จะเปิดไม่เปิดก็ได้ อย่างแรกต้องกดสีดำก่อนนะ แล้วก็สีดำสองข้างเนี่ย แล้ว เออเดี๋ยวก็สอนทีหลัง แล้วก็
Attention please,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ได้
Has been lost. One five are kindly requested to get it to the information desk.
No smoking. ไปได้ที่ เอ่อไปที่ได้วิธีสตาร์ทมาก็ดูจาก YouTube เอานะ
Runway three three clear for takeoff. Tango one one seven zero Whiskey contact, one two approach one two eight point six five.
ห่างหายกันไปนานเลยเกมนี้ แม่งไม่ได้ทำสักคลิปเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป แล้วก็
The passengers heading to New York have to be present at gate B
แล้วก็กดตรงนี้อ่ะนะ
the latest.
รอบนี้ไม่ค้างก็ดีแล้ว เดี๋ยวข้ามมาตอนบินเลย เดี๋ยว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 
International Passenger Service.
โอเค What the fuck กูยังไม่กดเลย เอาตัวดี มีคำหยาบนิดหน่อย ใช่แล้ว มีคำหยาบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร อ่าจากนั้นก็ไปกี่ฟุตก็ได้ ตามใจตัวเอง ขอไปสักสี่พันฟุตแล้วกันนะ ประมาณนี้ละกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่ โอ้ เดี๋ยวขอลองไอ้ที่เขียนดิ โอ้ อ๋อ มันใช่อย่างงี้เองเหรอ เพิ่งรู้อะ มันปิดยังไงวะ อ๋อ นี่นี่ โอเค เคยใช้มันตั้งนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งรู้วิธีไอ้เขียนอะ นี่ก็หิมะตก เปิด นี่แล้วกัน โอ้โห หน้าจอนี่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้โห นี่มันขนอะไรวะ ไหนดูหน่อย โอ้โห นี่มันเนื้ออะไรวะเนี่ย โอ้ นี่มันเนื้อสัตว์เหรอ โอ้โห โอ้ มีเนื้อนี่ด้วย โอ้โห ใครมันสั่งเนี่ย
United eight thirty-three, good morning, sir. Thank you.
โอ้
fifteen seventeen ground, turn left, hold short forty-five, wait for the Air Mexico.
จะกระตุกนิดนึง
Air Mexico four.
แต่ก็ไม่ถึงกระตุกมากกันนะ
Turn left on the inner.
ตับตับแต่ตับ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  ตึ้ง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  นี่เราอยู่ที่โอ้ต้องบินตรงไป ไอ้เส้นสีชมพูมันไม่ต้องดูหรอกไอ้ต้องดูตรงหมายเลขอะ ต้องให้เป็นเลขศูนย์ มันถึงจะเออ มันถึงจะตรงกับรันเวย์อะนะ ก็จะพูดด้วยไหมวะเนี่ย ไม่ไม่มีคนดูสักคน มี มันอาจจะนานมากเลย มันอาจจะนานนิดนึงอ่ะนะ กดอันนี้ด้วย ไม่ต้องกดหรอก ไม่ต้องกดตามก็ได้ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด นี่
Captain, please fly at the altitude you should be.
ไอ้นี่ มาอีกแล้วเสียง
You are putting air traffic at risk.
เสียงน่ารำคาญมาอีกแล้ว ใครๆก็รู้ว่าคลิปก่อนมันก็มีเสียงแบบนี้เหมือนกัน เสียงหายใจอ่ะ
Captain, we need to be at flight altitude.
แปลว่าอะไรอ่ะ มีใครรู้ไหมก็คอมเมนต์มาได้นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกัน เพราะว่า ทำคลิปมันตั้งเยอะแหละ
Captain, there must be a problem with the cable pressure and control patterns.
ไม่อะไรก็ได้ นะ
I can't breathe.
พอทำคลิป โอ้โห ไม่มีใครกดให้สักคน อย่างมากก็ ก็ไปยืมเครื่องแม่แล้วก็มาดูช่องตัวเอง
Captain, radio frequency need to be set for destination airport.
มันพูดอะไร ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้ ตุยตุยตุย อะตุยตุยอะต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 ะ ใครมีวิธีแก้ลมหายใจนี่ได้ไหมเนี่ย ฮะ เคยลดระดับแล้วก็ ไม่เคยได้เลย อันนี้คือบินต่ำสุดๆเลย ยังไม่ถึงหนึ่งหมื่นฟุตเลยด้วยซ้ำ อ่ะยังไม่เชื่อ นี่ นี่ไงพัน เพิ่งพันกว่าฟุตเอง ไอ้สีชมพูนี่ไม่ต้องเลี้ยวตามมานะ พูดแค่หมายเลขก็พอ พูดซ้ำหน่อย ส่วนถ้าเกิดจะอยากจะจะสตาร์ทก็ เออเดี๋ยวบอกไว้ เอ่อท้ายคลิป ไม่ใช่เดี๋ยวจะสอนไป ไม่เดี๋ยวสอนไปดู YouTube เอ้ที่เขาสตาร์ทให้หรือว่าไม่ก็ landing เออแล้วก็มีอะไรต่อไม่รู้ นะ คลิปยาวนิดนึง ไม่เป็นไร ถ้าเกิดคลิปมันขาดไปก็ ขออภัยด้วย ถ้าเกิดคลิปมันตัดไปเลย <laughs> เออ มันโดนคลิปตัดที่ตั้งแต่เล่น Minecraft แล้ว Minecraft ปลอม ไม่ใช่ Minecraft จริงแต่อย่างใด ทนดูได้ไหม เกิดไม่อยากทนดูก็ข้ามเลยก็ได้ <laughs> เพราะว่ายังไงก็สต็อปก็มันก็ เออหลังกล้องอะคือมันนานมาก คิดนานโคตรๆเลย แล้วก็บินไปสักพัก สักพักใหญ่ๆเลย ต้องบินนานๆนะบินบินกี่ชั่วโมงไม่รู้ นั่นแหละมันจนกว่าจะถึงสนามบิน ตอนนี้มันยังไม่ถึงเลย ตอนนี้เราก็อยู่นิ่งๆไม่เกิน
Captain, your landing speed should be no more than two hundred knots. Please reduce your speed.
Landing แล้วเหรอ อ่าได้ได้ได้แป๊บหนึ่ง
West uh, three thirty-nine, expect direct Santa Monica to
อ๋อไอ้รูป Wi-Fi นี่คืออะไรเนี่ย
depart the V O R N two five zero.
มีใครรู้ไหม
Runway uh, six right approach.
ฮะ มีใครรู้หรือเปล่า ไอ้รูป Wi-Fi มันคืออะไรอ่ะ
Road heading one six zero.
แล้วก็ปรับแฟบเป็น เออเดี๋ยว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 
Base Lincoln about five
ปรับแฟบเป็น landing
four thirty-one heavy, turn left heading one six zero.
อันนี้จะข้ามก็ได้นะ ใครจะไม่ข้ามก็ ก็ดูไป ถ้าเกิดจะข้ามก็ข้าม